สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ทริปนี้นะคะ เราก็จะไปที่หัวหินกันนะคะ เดี๋ยวจะไปที่หัวหิน1คืน ทริปนี้นะคะ เราก็จะไปร้านที่เราไม่เคยกินกันนะคะ station แรกชื่อครัวแม่ลา กะเพราโคตรปู
ต้อง
ใช่ ก็เดี๋ยวเขาปิด4โมง แต่ตอนนี้ จะ2โมงแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีให้กินหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาหมดแล้วก็เดี๋ยวไปที่อื่นกัน โอเค ไปกันเลย โอเค ใกล้ถึงแล้วนะคะ แผนที่บอกว่าอีก2 minute ถึง
ใช่
เห็นไหม2 minute ถึง ร้านชื่อครัวแม่ลากะเพราโคตรปูนะคะ
นี่นะคะซอย 1ค่ะชมสินค่ะ
ถึงยัง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวตรงนี้
ใช่ครับ ชมสิน 1
ชมศิลป์ 1 เดี๋ยวนี้เราจะไปกันทั้งหมด 3 ร้านนะคะ จะเริ่มต้นที่ร้านนี้ก่อน แล้วก็ร้านที่2เราจะไปร้านชื่อส้ม Table นะคะ เป็นอาหารฝรั่งเนาะ ตอน 5 โมงครึ่งใช่ไหมเราจองไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป กินข้าวกับที่บ้านอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อร้านแสงไทยค่ะ ร้านแสงไทยนะ ไม่ใช่แสงชัย
ต้องมาจอดตรงนี้นะถ้าเกิดข้างในไม่มีดูแล้วเนี่ย
เอาตรงนี้เหรอ เอาเดี๋ยวเรา ขับไปก่อนอาจจะมีที่จอดแถวๆหน้าร้านหรือเปล่า
กลับไปจอดไปก่อน ไม่แน่ใจ
ถึงแล้วตรงนี้นะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งรอด้วย ไม่รู้ว่าต้องมีคิวหรือเปล่า เดี๋ยวลองเข้าไปถามกันนะคะ
ร้านก็จะเป็นบรรยากาศบ้านๆนะคะ เป็นบ้านสไตล์หัวหินสีฟ้า ร้านนี้เราไม่เคยมานะ เห็นคนเขารีวิวกัน พี่เอิงชอบกินพวกกะเพราค่ะ ก็เลยมาลองกินดู
โอ้
โอ้ยเสียดาย
โห
หมูกรอบหมดไปตั้งนานมากแล้ว
จริงเหรอโคตรปูหนึ่งฮะ
โคตรปูหนึ่ง
พอหมดเลย
มิกก็ได้นะพี่มีเนื้อสับหมูสับ หมูทอดทะเลก็มีกุ้ง
กะเพราเนื้อใส่หมูทอดได้ไหม
ได้พี่
เอากะเพราเนื้อใส่หมูทอดค่ะ
เดี๋ยวมีกลับบ้านด้วยวางไว้ก่อนเพื่อนเนื้อหมูทอด
ใช่ แล้วก็เอาต้มยำน้ำใสหนึ่งค่ะ
น้ำใสเหลือแต่กุ้งล้วนนะพี่นะ
เอาเหรอ
แล้วก็ไง
ได้
งั้นไม่เอา
ทะเลทะเลจานนะฮะกะเพราทะเลจาน
ปูทะเลนะ
กะเพราทะเลกะเพราทะเล
แล้วปูเอาไหมพี่โคตรปูยังเอาอยู่นะโคตรปูหนึ่งทะเลก็จะมีแค่
เอา
กุ้งกับปูอะพี่ หมดไงหมึกหมดไง
หมดหมดใช่ไหม หมดเหรอ
เอาไข่เจียวได้ค่ะหนึ่งไข่เจียวปูหนึ่ง
ไข่เจียวปูนะพี่นะ
ไข่จะปูแล้วกันพี่
อะไรให้ว่าอะไร ไข่เจียวปูนะพี่นะพี่แล้วก็ทางร้านนะหนูแนะนำจะมีห่อหมกปลาแบบปลาอินทรีแบบนั้นห่อละ 20อร่อยมาก
เอามาชิมได้มาชิมมาหนึ่งเอามาหนึ่ง
แล้วก็มีเนื้อย่างโคขุนนุ่มๆไม้ละ20อร่อยอีกเช่นกัน
อร่อยมาก เอา
ได้ได้เอากี่ไม้ดีเอาได้ได้ได้มา
หกไม้ร้อยเอาไหมคะเขาเขียนหกไม้ร้อยเอาหกไม้
ลอง
เนื้อย่าง 6 ไม้โต๊ะ7จ้าพี่แล้วก็น้ำหน้าตู้โค้กเลยนะพี่นะ
ค่ะ
น้ำอะไรไม่น้ำอะไร
น้ำบริการตัวเองนะ
ได้ได้อ่ะห่อหมกได้ไหมคะ
ได้ได้ได้อ่ะ อ่าความเผ็ดก็คือ2ระดับนะฮะมีเผ็ดปกติรสชาติดั้งเดิมแล้วก็ไม่เผ็ดก็คือไม่ใส่พริกมีแค่2อย่างเท่านั้นนะครับไม่มีเผ็ดน้อยไม่มีเผ็ดนิดเดียวไม่มีพริกเม็ดเดียวขอบคุณครับเตือนเท่าลูกค้า
อันนี้ห่อหมกมาแล้วค่ะ
นี่คือห่อหมกมาแล้วโหเร็วมาก
เดี๋ยวเปิดให้ดู
แต่วันนี้หมูกรอบหมดนะฮะโอ้โหเศร้าเลย
ปลาหมึกก็หมดอ่ะ
หมึกหมดหมูกรอบหมด
โอ้น่ากินเล็กๆน่ากิน
ดูดีมากโอเค
เล็กๆน่ารักน่ากิน
อ่ะเรียบร้อย
เดี๋ยวไปเอา ห่อหมกเล็กห่อหมกเล็ก โอเคนะอร่อยนะ ถ่ายรูปเมนูให้ดูนะคะแต่ว่าวันนี้ของหมดหลายอย่างเลยเสียดายปลาหมึกหมดอะไรหมด ก็ประมาณนี้นะ แม่ครัวคนเดียวรอคิวหน่อยนะคะ มาแอบถ่ายครัว น่ากิน อันนี้เป็นโคขุนย่างนะคะ6ไม้100ซื้อจะเป็นยังไงบ้าง เป็นไงมั่ง อร่อยเหรอใช้ได้เหรอ
แล้วไข่เจียวกุ้งเอ้ยไข่เจียวปู
ดูคริสปี้มาก อันนี้หมูทอดแล้วก็กะเพราเนื้อค่ะ
โอ้ โอ้
ไข่เจียวดูแบบกรอบมากเลยอ่ะ
อ่า
กลัวมันหกอะกลัวมันหก เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ นี่คือหมูเนื้อปูเนื้อหมูใช่ไหมเนื้อละหมูเนื้อละหมูใช่ไหมกะเพรา
กะเพราเนื้อแล้วก็หมูทอด
เลิศเลย ดูดีมาก
ค่อนข้างเผ็ดเหมือนกันนะ
อืมน่าจะเผ็ดนะ
กรอบมาก
กรอบมากเหรอ่ะดูกรอบจริงดูกรอบจริง
มาแล้ว อันนี้โคตรปูนะคะ น่าจะเป็นไฮไลท์ของร้านนี้เนาะใช่ไหม
ใช่แล้ว
ปูเยอะมากเลยอะ
ไม่เยอะ
ได้รับครบแล้ว
ไม่ เยอะไม่เยอะสบาย
ไม่เยอะสำหรับคุณเอิงนะ
ไม่เยอะเล็ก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 
<laughs> เดี๋ยวเรามีไปกินต่อ
กินหลายมื้อวันนี้
ใช่
หลายมื้อ
ไหนดูซิว่ากินแล้วเป็นยังไงมั่ง รสชาติเป็นยังไง
ได้ไหม โอเคโอเค
ก็โอเคเนาะใช่ไหม
โอเคกินได้
โอเควันนี้เรามีสั่ง เท่านี้นะคะ3อย่าง
อืม
โอ้ย กุหลาบเขาเยอะจังเลยตรงนี้ ขายเหรอ อ๋อเหรอ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่คอนโดนะคะ รอบนี้เราพักที่คอนโด เดี๋ยวจะไปนอนเล่น แล้วก็ เย็นๆค่อยออกมาใหม่ นะคะ ฝนใกล้ตกแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเจอที่คอนโดโอ้ยตรงนั้นดอกไม้เยอะเหมือนกัน ดอกชบาปะนั่นน่ะ ดอกชบาดอกใหญ่ๆ มาทันฝนตกพอดีเลย เดี๋ยวให้ดูวิว ให้ดูวิว อ่ะ เข้าไปกัน เดี๋ยวนี้เราจะพักที่คอนโดนะคะ คนอื่นที่บ้านถึงกันแล้ว แต่ว่าเขาไปกินที่ร้านอื่นมา เขาไปกินร้านประจำชื่อน้องเจเจ โอเค น้องนายน่าจะอยู่ เดี๋ยวไปดูว่านอนห้องไหนกัน ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะ
จังก็สวยนี่ลูก
ใส่เสื้อดิ เหมือนแม่ ไหนน้องนายอยู่ไหน
เข้าเซ็ตกับ
นี่น้องนายสวัสดี
พี่เก๋จะนอนห้องไหนลูก
ก็ไหนก็ได้
ห้องกลางเลยค่ะเพราะว่าห้องใหญ่หนูไม่ได้เอาเตียงขึ้น
กลางไหน กลางคือกลางไหน ฟังงั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องที่เราจะอยู่กัน ใช่ ไป น้องนายมาด้วยกันเปล่า เดี๋ยวอยู่ห้องนี้นะคะ ฮึบเปิดไฟ เอากระเป๋าเข้ามาเลยไหม
เดี๋ยวเลยกระเป๋ามาแล้วตามมา
โอเค เข้ามา เดี๋ยวเปิดหน้าต่าง ชมวิว อ๋อ ต้นไม้มันโตแล้ว มันไม่ค่อยมีวิวให้เห็นละ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะ อยู่กันที่ห้องนี้นะคะ ไหนน้องนายมาช่วยเปิดแอร์ให้หน่อยสิ
โอเคไหมอะลูก
โอเค
แล้วน่ารักนี่ที่ลูกเปิดแอร์
ไปน้องนายพาทัวร์หน่อย
ต้องมา
ห้องนอนน้องนายอยู่ที่นี่ครับ ที่กลิ้งเยอะเลยนะ
น้องนายเขาวิ่งจูดวิ่งจูดเลยลูกไหม น้องนาย
เล่นน้ำกันป้าน้องนาย
เขาชอบวิ่งจูด
ว่ายน้ำกันไหม
แต่ใส่เสื้อไปแล้วนะ
แต่ใส่เสื้อไปแล้วนะเปลี่ยนได้ลูกเปลี่ยนได้
แต่ฝนมันตกแต่เราเล่นได้ไปปะ
เดี๋ยวให้ต้องให้ฝนหยุดก่อนนะลูกนะ
น้ำกันไหม ฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา นั่งเล่นกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับ
เดี๋ยวเราไปกินเจอกันที่ร้านส้มเทเบิลนะ
ใช่
แถวนี้สวยอยู่นะคะ แถวเขาเต่า ร้านอาหารที่เราจะมาก็อีก2 นาทีถึงนะนิดเดียว วิวสวยเนาะแถวนี้
น้ำเขาเต่า
ตรงกลางนั่นคืออะไรมีศาลาตรงกลางน้ำ
ศาลา ศาลาเฉลิมพระเกียรติบ้าง
เหรอคะ
ไอ้ใหญ่เลย
อ้าวเลย
อะไรเลยเราเลยไปวนได้ไปวนได้
ไม่เป็นไรเข้าอ่ะอีก2 นาที
วนได้ไปวนได้
โอเค ไปวน
ไปวนไปวน
มีพระด้วย ลองเข้าไป มันน่าใช่อ่ะแมปมันใช่ ดูเหมือนอาจจะอยู่แบบตรงไปแล้วริมทะเลนะ
จริงแล้วเดี๋ยว มันคือบ้านหลังซ้ายมือเนี่ยแหละ
นะคะ
เนี่ยร้านอาหาร
อ๋อใช่ใช่ใช่แต่ว่าจอด
แต่ว่าไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่ต้องจอดมาตรฐานว่าแถวเมื่อกี้แหละ
อ๋อตรงนี้เป็นหาดหน้าหาดทรายละร้านตรงนี้
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
งั้นเราออกไปก่อนแล้วก็
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
หาที่จอด
ไม่ใช่เรา ตอนก่อนตรงนี้
โอเค ถึงแล้วนะครับ Som's Table ก็อยู่ตรงเขาเต่าเนี่ยนะฮะ เรากำลังหาทางเข้าอยู่ คือเรารู้ว่ามันคือบ้านหลังนี้นี่แหละเนี่ย แต่เมื่อกี้เนี่ยขับรถผ่านมาแล้ว อ๋อที่จอดรถอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ นะฮะตรงนี้อาจจะเป็นที่จอดรถก็ได้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ด้านหน้าต้องเดินเข้าจากทางหาด นะครับ ก็ เดินเข้าจากทางหาดตรงนี้ นะฮะนี่ ทะเลซ้ายเข้าไป ก็จะมีประตูเปิดไว้
ใช่ไหมเนี่ย
นี่คิดว่าเข้าด้านนี้ นะฮะ เป็นคลาสสิกนะฮะเดินบนก็กินข้าวบ้านเพื่อน นี่ Som's Table
ดูวิว ทะเลดู
ดูวิวทะเลถ่ายวิวทะเลให้ดูก่อน นี่เป็นไง สวยไหม ว้าววิวสวยนะครับ เราก็ ไปคุณนิกิกับ Som's Table นี่ เรียบร้อยสวยงาม
ชื่อใครคะ
ชื่อคุณเอิงค่ะ ชื่อคุณเอิงนะคะ เอิงนะคะ
ถ่ายรูปกันนะคะ
ถ่ายรูปก่อนนะคะ ถ่ายรูปภรรยานะคะ เอาอีกอ่ะ
เท่านี้กันก็ได้ค่ะ
ริซอตโต้แล้วก็เป็น
อันนี้ค่ะ
beef flank นะครับ
ใช่แล้ว
ครับ รับเลย
สำหรับร้านนี้ก็มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ทริปนี้กะว่าจะเป็นทริปเปิดใจนะคะ มาร้านใหม่ๆในหัวหินบ้าง เพราะว่าเรามาหัวหินก็จะมาแต่ร้านเดิมๆเนาะ ก็ร้านนี้เห็นคนลงรูปกันเยอะค่ะ บรรยากาศก็ดูน่ารักนะคะ เลยอยากจะลองมาดูค่ะ อาหารของเขาก็จะเป็นสไตล์ home cooked meal นะคะ feel แบบ comfort food ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสำหรับอาหารแล้วก็ราคานี้เราคิดว่ามี space ที่จะพัฒนาได้อีกเยอะเลยนะ อย่างจานนี้ที่เป็นเนื้อแล้วก็มีพาสต้าคือเนื้อ overcook มากเลย คือเราแทบจะทานอะไรไม่หมดเลยอะค่ะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ไม่ถูกปากเราอาจจะถูกปากคนอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าบรรยากาศเขาดีนะคะ สวยยังไงก็ลองมาดูได้นะคะ
บาย
บาย
มาถึงร้านสุดท้ายของวันนี้นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แสงไทยซีฟู้ดนะคะ
ย้ายมาเปิดใหม่
โอเค ลองมาดูเมนูของร้านแสงไทยนะคะ เปิดใหม่ หมายถึงว่าย้ายร้านมา โอเค แต่เรากินมาแล้ว นี่คุณเอิงสั่งอันนี้ไป กั้งแก้ว
อืม
ใช่ ดูเร็วๆดูเร็วๆว่ามีอะไรบ้าง
ที่ปลาเก๋าก็อร่อยนะฮะแต่เราปลาเก๋า
เออใช่เนี่ยจาระเม็ดจาระเม็ดก็ดูน่ากินนะคะ ปลาเก๋าปลา
ตัวใหญ่ครับคุณแม่ต้องแบ่งอ่ะต้องแบ่งกับตัวอื่นน่ะ
ปลาหมึก
เมื่อก่อนร้านนี้จะอยู่ติดทะเลนะคะ แต่เขาย้ายมาเปิดที่ใหม่ไม่ติดทะเลแล้ว แต่ว่าร้านก็สะอาดดีนะคะ แล้วก็มีห้องแอร์ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่บ้านเราจะมาประจำแบบประจำมากเลยนะคะ ก็น้องๆชอบทานร้านนี้กันค่ะ แล้วก็แบบทานร้านนี้มาตั้งแต่ประถมแล้วนะเด็กๆเลย
นะฮะกั้งกระดาน lobster แล้วก็มีปูทะเลด้วย นี่
แดดเดียว
ปูนิ่มนะฮะปูนิ่ม ปูนิ่มเรียบร้อยเลิศ เรียบร้อยเชิญฮะ
อร่อยนะอันนี้อร่อยปัน
เอาเราเอาตักหน่อยก็ได้
ปลาหมึกต้องกินซะหน่อย
หน่อยก็ได้
ปลาหมึกอร่อย ต้องหนวดกรอบ หลังจากที่เรากินร้านที่แบบ ไปให้รู้แล้วก็มากินอะไรที่มัน
ก็อย่างน้อยร้านนี้มันก็อร่อยไง
เอออย่างน้อยเราได้กินอะไรอร่อยสักมื้อยังดี
อย่างน้อยร้านนี้มันก็อร่อยไง
มีปูนะคะกันเชียงปู
เชียงปู เดินไปดูเดินไปถ่ายให้ก่อนไหม
โอเคไปดูฝั่งนู้นว่ามีอะไรบ้างไหมอร่อยไหมน้องนาย
นั่นกรอบๆครับ
อ๋อเหรอครับกรอบๆนี้เป็นอะไรครับเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเทมปุระหรือเปล่าครับอันนี้เป็น หอยนู้นเป็นปูมีหอยปูน้องนายทานอันไหนน้องนายชี้สิ
น้องได้ทานอันนี้ครับ
อ๋อทานนี้เหรอครับ เป็น กุ้งทอดเป็นกุ้งทอดใช่ไหมครับไหน
ใช่ครับ
ชิมให้ดูหน่อย
พ่อครับ
เป็นไงรีวิวอร่อยไหมน้องนาย ไหน เก่งมากเลยครับกินเยอะๆนะ หิวอันนี้อะไรอันนี้กั้งเหรอกั้งกระเทียม
กั้งแก้วกระเทียม
กั้งแก้ว
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
ไฮไลท์โอเค
กินแค่
นะคะ เป็นไงคุณเอิง ได้มา
ดูดีมากเลยอร่อย
ได้กินอร่อยใช่ไหมยิ้มออกแล้วใช่ไหม
เออมื้อนี้อร่อยชัวร์ รอดละหลังจากที่เราผจญภัยมาทั้งวัน
สรุป สรุปเราก็มากินร้านเดิมๆที่มันโอเค นะ
ใช่ใช่
อาหารเราก็สั่งกันเยอะแบบไม่หยุดยั้งมากเลยนะคะ
ป้าให้ตอนเด็กๆสิ ให้ทายว่าคนไหน คนไหน ไม่ใช่ ใช่ ไม่ใครว่าคนนี้ใครตอนเด็ก
มา
ๆไม่ใช่
นี่ไงเหมือนคนนี้ไหม
ฮะ
เหมือนไหมครับลูก
ใช่ นี่เหมือนน้องนายไหมคนนี้
นี่ป๊าป๊าเหรอ
ใช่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 
เนี่ย
อาขวัญอาขวัญ อาขวัญ
ป๊าป๊าเหมือนน้องนายไหมลูก
มาตั้งตรงเนี้ย
ได้
ป๊าป๊าป๊า
นึกว่าอาหารจะหมดแล้วยังมาต่อนะคะ อันนี้เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ อร่อยนะคะ
สุดๆยังไม่หยุดอาหารยังมาไม่หยุด โอเค อันนี้มีข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ลอดช่องนะคะ มะม่วงกินมะม่วง อันนี้อร่อยปะ
ช่องอร่อย ข้าวเหนียวอุ่นๆแล้วก็กะทิ ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มะม่วงเย็นๆเลิศมาก แนะนำ
มาปิดท้ายทริปนะคะ ที่ร้านครัวกรรณิการ์นะคะ ขอเปลี่ยน plan จากทริปนี้เปิดใจมาร้านใหม่ๆนะ ขอมาร้านที่เรามั่นใจว่าอร่อยชัวร์นะคะ ร้านนี้เป็นร้าน top ของเราในหัวหินเลยนะ ค่อนข้างมั่นใจว่ามาแล้วไม่พลาดนะคะ
รู้อยู่แล้ว กินน้ำยาขนมจีนน้ำยาไก่ลาบไก่ปีกไก่ทอด
ได้
ชัวร์
ลาบไก่เอามา
อย่างอื่นจะสั่งอะไรก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือต้องโดน ลาบไก่ไก่ทอดข้าวเหนียว แล้วก็ขนมจีน มาแล้ว ลาบไก่ที่นี่อร่อยมาก เป็นไงคุณเดินกินย่างอันนั้นอะไก่ทอดก็อร่อยมาก อ่ะโอเค
เอาไปสั่งนี้นะ
มีปีกไก่เล็กแล้วก็เป็นชิ้นใหญ่อะค่ะ น่ากินมากน่ากินมาก
มีจานค่ะ
เย้ของโปรด
น้ำสีดำ
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ทุกอย่างทำจากไก่นะคะ ขนมจีนทำจากไก่ ไก่ทอด everything ไก่นะคะ ร้านนี้
อ่ะขนมเส้นขนมจีนด้วยนะคะ
ทริปหัวหินสั้นๆก็จบแล้วนะคะ ไว้เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย